สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะครับ น้ำล้นสปริงเวย์ครับพี่น้อง ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำล้นสปริงเวย์ครับผม มาเลาะขายไอติมขายนมครับ ขายไอติมเบิดแล้วก็มาเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องครับ เบิ่งน้ำล้นสปริงเวย์ครับพี่น้อง น้ำล้นสปริงเวย์ อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับ ฟังเสียงน้ำครับผมพี่น้อง ฟังเสียงน้ำล้นสปริงเวย์ในรอบปีครับ กำลังล้นปีนี้ครับ บรรยากาศรอบๆ ครับผม โอ้ย หันหน้าหาแดดพอดีครับพี่น้อง แดดเข้าเต็มๆ ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง อ่างเก็บน้ำแม่มอกครับ เก็บความสวยงามฝากพี่ฝากน้องครับผม ทำงานไกลบ้านพลัดถิ่นสู่ผู้สู่คนนะครับ สู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ความสวยงามครับ ธรรมชาติครับ ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกครับ ให้พี่ให้น้องได้ชมได้เบิ่งกันนะครับผม อ่างเก็บน้ำแม่มอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับ ตอนกลับจักสิย่างจั่งใดครับพี่น้อง ย่างเข้ามาครับ ตอนมาย่างได้อยู่ ตอนกลับนี่ โอ้ย เพื่อสิฮอดหั่นนี่มึงเฮ้ย แม่นไกลครับพี่น้อง บรรยากาศครับ น้ำล้นสปริงเวย์ครับผม บรรยากาศน้ำล้นสปริงเวย์ครับ พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมครับผม อ่างเก็บน้ำแม่มอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับพี่น้อง บรรยากาศหลังๆ เขาครับผม วิวก็สวยงามครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเที่ยวกันแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเที่ยวกันแล้วครับ มาเบิ่งน้ำล้นสปริงเวย์ครับพี่น้อง หลังเขื่อนครับ ปีนี้เพิ่นว่าน้ำมันล้นบ่หลายปานใดครับพี่น้อง ว่ามันแล้งครับ ว่ามารอบกี้น้ำมันแล้งครับ น้ำเฮาก็มาครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม น้ำล้นสปริงเวย์ครับ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง สวยงามบ่ครับพี่น้อง ธรรมชาติครับผม อ่างเก็บน้ำแม่มอกครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวกำลังมาเที่ยวกันครับ เต็มแล้วครับ น้ำล้นสปริงเวย์ครับผม เก็บบรรยากาศครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดี มีความสุขสุผู้สุคนครับผม